อ่ะสวัสดีครับอ่ะวันนี้พบกับคุณครูชวิทย์ นาทบรรลือนะครับครูป้องอีกครั้งนะครับทัพทีมมองกล้องครูอ่ะนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเด็กหญิงทัพทีมนะครับนะเด็กพิเศษของเรามา ถ่ายให้กับเราในวันนี้นะครับวันนี้อยู่กันในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ เรื่องเสียงและพลังงานนะครับทีนี้กิจกรรมแรกของเราวันนี้ครับจะเป็นการทดลองเกี่ยวกับว่าเสียงคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนแรกกล้องไปครับกล้องนะครับอยู่ในขั้นตอนแรกก็คือว่านักเรียนจะถูกแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะครับแล้วก็จะต้องมัด นะครับมัดชามนะครับที่ขึงด้วยถุงดำนะครับเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มนู้นนะครับกลุ่มนี้กลุ่มนี้เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวดูกลุ่มนี้โอ้เกือบเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนแรกก็คือนักเรียนจะต้องมัดนะครับเพื่อให้เกิดแรงตึงผิวนะครับให้หน้าวัสดุมันตึงๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเด็กเออครับแล้วเดี๋ยวเรามาตอนช่วงที่ทำการทดลองครับโอเคแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับอ่ะนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับจะอยู่ในขั้นตอนการทดลองนะครับตอนนี้นะครับแต่ละกลุ่มเช่นตอนนี้กลุ่มนี้ครับอ่ะเราทำ อันนี้เราทำอะไรครับเนี่ย อ่ะตอนนี้นะครับนักเรียนกำลังจะทดลองนะครับทดลองเอ่อ เสียงนะครับแล้วก็ เงียบไป อ่าโอเคครับอ่าขอลดทุนลึกนะครับว่าเอ่อหลังจากเราทำการทดลองแล้วเนี่ยนะครับเสียงเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นนะครับมันมีผลอะไรต่อสสารหรือเปล่านะครับตอนนี้เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยชาวโซเชียลด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่านักเรียนของเราจะบันทึกผลการทดลองนะครับได้ตรงกับวัตถุประสงค์ในการเรียนในวันนี้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยนักเรียนกันนะครับสวัสดีครับอ่ามาสู่ช่วงที่สองนะครับจะเป็นการ สรุปสิ่งที่นักเรียนได้สังเกตจากการทดลองที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนักเรียนแต่ละกลุ่มว่าเขาบันทึกผลการทดลองได้ว่าอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราเริ่มที่กลุ่มนี้นะครับกล้องตามกลุ่มนี้นะครับช่วยอธิบายต่อการทดลองนะครับว่าเกิดผลอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปผลการทดลองนะคะ การทดลองที่หนึ่งค่ะ เสียงดังนะคะ บันทึกผลเกลือตอนปกติมีลักษณะอยู่นิ่งไม่มีการเคลื่อนที่ค่ะ เกลือตอนเกลือตอนเจอเสียงมีลักษณะมีการเคลื่อนที่ไปมา
อ๋อมีการเคลื่อนที่ไปมาขอบคุณมากครับผมเชิญครับยืนครับมองกล้องนิดนึง มองกล้องนิดนึงครับขอบคุณครับ
ชายอนุพลครับ
ครับพี่ชายทุกคนครับ
เออ การบันทึกผลครับ
ครับบันทึกผลเป็นยังไงบ้างครับ
เกลือตอนเป็นก้อนมีลักษณะรวมกันเป็นก้อนครับ
ครับ
เอ้ย
ต่อไปครับ
เกลือตอนเจอเสียงมีลักษณะ มันขยับมารวมกันครับ
อ๋อมันขยับมารวมกันนะ
ค่ะ วันนี้หนูจะมาบอกผลการทดลองของหนูนะคะ
ครับผม
ก็คือตอนเกลือมันปกตินะคะ มันก็จะอยู่กันเป็นก้อนแบบนิ่งๆค่ะ แต่ถ้าตอนเกลือมันเจอเสียงหรือมีลักษณะ มันก็จะขยับไปมา แต่ก็ยังเป็นก้อนเหมือนเดิมค่ะ
โอเคครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทั้งสามกลุ่มนะครับในการบันทึกผลการทดลองในวันนี้นะครับก็กิจกรรมนี้ก็จบไปนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่อไปในวันจันทร์หน้านะครับเกี่ยวกับหน้าตาของเสียงว่าเป็นอย่างไรนะครับวันนี้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ